สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Batman Arkham Knight นะครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับผมพบกับผมนะครับ Pokpong Island แน่นอนครับว่าในคลิปนี้ เราจะมาเป็นซูเปอร์ HERO กันบ้างนะครับ จากคลิปอื่นๆเนี่ยที่เราเป็นผู้เอาชีวิตรอดแล้วก็เป็นทหารนะครับ แล้วก็เป็นนักบินด้วย แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเป็นอัศวินรัตติกาลกันไปพร้อมๆกันเลย save แรกนะครับผมจะเอาไว้เล่นนอกรอบ เอาไว้แบบว่าว่างๆจะได้มาอัดกับพวกอาชญากรเล่นๆผมก็เลยสร้าง save 2รอไว้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยว delete ก่อน เดี๋ยวไม่เชื่อ โหมดผมจะตั้งไว้ที่ normal นะครับ แสงสว่างสักเล็กน้อย ปรับเลย และซับไตเติลเปิด ผมชอบภาคนี้มากเลยนะครับ ก็คือเนื้อเรื่องเข้มข้น ของเล่นต่างๆ Batman ก็เยอะมาก และที่น่าสนใจเลยก็คือมันมี skin นะครับ ของรถแบทโมบิล นี่ Batman ปะทะซูเปอร์แมนนะครับ ชอบด้านหน้ามันมากเลยอ่ะโคตรเท่คุณดูซะก่อน แล้วก็ skin ของ Batman นี่เลยครับผมเลงเอาไว้ Batman Beyond Batman จากโลกอนาคต ยังกับอะไรนะมาสค์ไรเดอร์คุณดูเข็มขัดซะก่อน เท่มาก โอเค เราไปสู่เรื่องของเรากันเลย ถ้าเกิดไมค์แตกขึ้นมาต้องขออภัยด้วยนะครับ และเมื่อหลายวันก่อนมาเนี่ยมีตัวอย่าง detail จากภาพยนตร์ The Batman นะครับ ถือว่าน่าสนใจมาก ก็เล่นรอต้อนรับเลยครับผม แล้วเราก็นั่งฟังเพลงไปพลางๆก่อนนะฮะ ประเด็นคือจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะครับ นี่คือประเด็นเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่คือพิธีเผาศพของโจ๊กเกอร์ ก็ตายจากภาคที่แล้วเลยครับ ใน Arkham City โดนพิษไททัน
I've got you under my skin.
ขนาดตายยังยิ้มคุณคิดดู ร้ายขนาดไหนนะครับ
Come what might for the sake
<laughs> คู่ปรับตลอดกาลของ Batman
in spite of
มีความสุขมาก
voice that comes in the night and repeats, repeats in my ear. Don't you know, little
จังหวะนี้เราต้องกดเผา กดคลิกเมาส์ซ้ายนะฮะ เอาทำไมไม่ติดวะ อ๋อต้องกดคลิกค้างนะครับผมลืมไปฮะต้องกดค้าง อุ้ยผิวหนังแบบปุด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  ฉากนี้มันเหมือน jump scare เลยว่ะถ้าเกิดมันแห่ขึ้นมาเนี่ยผมดุ้งเลยนะ
This
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
is how it happened. This
นี่
is how the Batman died.
คือสาเหตุการตายของแบทแมน เดี๋ยวมันต้องมี something ครับว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพสวยใช้ได้
9 months ago, Joker was cremated.
โจ๊กเกอร์ถูกเผาเมื่อ9 เดือนก่อน
I pressed the button and burnt the evil bastard myself.
ผมเป็นคนกด เผามันเองกับมือ มั่วผมเผาเธอเองนะหากนะครับกด คลิกเมาส์ซ้าย
And then we waited.
แล้วเราก็ รอ
Gotham braced itself for the inevitable power struggle.
กอตแทมก็ กลับมาสงบสุข
But it didn't come.
อาชญากรก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
Crime actually fell.
แต่ลึกๆแล้วผมรู้ว่า
Deep down, I knew war was coming.
สงครามมันกำลังจะมา
I was just waiting for someone to pull the trigger.
เพียงแค่ ใครมาจุดชนวนเท่านั้น คือแบบว่าใครเปิดกูตามประมาณเนี้ย หลังจากโจ๊กเกอร์ตายไปนะครับ ตำรวจ ดูเหมือนจะเลิกเวรมากินข้าวฮะ เข้าใจใส่ลูกเล่นดีครับมาที่มุมมอง Third Person หวัดดีครับสาวมาต้อนรับแล้ว กดตัว Z นะครับในการซูมนะครับ โฟกัสไปที่หน้าตัวเธอเลยวิขอบคุณนะ
Thanks.
No problem.
โอ้ไม่มีปัญหา
Oh, thanks, honey.
ขอบคุณที่อุดหนุน
So,
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้
what'll it be? The usual?
Sure.
ก็ดีครับผม
Okay, chicken salad with no
เอาเป็น ไก่เนาะ
dressing.
No, you know what?
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นมัฟ
Make it
เฟิลแล้วก็ใส่เบคอน
with a side of bacon.
ด้วย
Don't tell my wife.
แล้วอย่า ลืม
Whatever you say, officer.
บอกเมียผมนะเอ้ยอย่าบอกเมียผมนะ
Oh, and if you want some more coffee, just shout.
ถ้าเกิดคุณต้องการกาแฟแล้วก็บอกได้เลย โอเคจ้า
Next service, waffles with bacon on the side.
มองตูดมองตูด ไหนดูซิโอ้มีทีวีด้วยนะฮะเนี่ย เห็นมือด้วยเยี่ยม
Hey, I'm sorry to interrupt your dinner, Officer
ขอโทษนะครับที่รบกวนมื้อเย็นคุณ
Owens.
เจ้าที่โอเว่น
There's a guy smoking over there in the corner booth.
มีคน สูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบตรงนั้นนะครับช่วยเตือนให้หน่อย
<sighs> Wait here.
เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะ
I'll have a word.
รออยู่นี่ ต้องถึงเวลาปฏิบัติหน้าที่แล้วนะฮะณจุดนี้ กด ASW นะฮะเป็นการควบคุมในการเดิน ไม่ยากไม่ยากครับผมอันนี้ผมเล่นใน PC เหมือนจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหม
Yep.
ถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกได้ไหมวะเอาได้ครับผมกด space เลยฮะ
I should talk to that guy who's smoking in the corner.
โอเคผมต้องไปเตือนคนที่สูบบุหรี่นั้นก่อน ถ้าเกิดออกตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไม่ได้เนื้อเรื่องสิครับ โอเคเอ้ยแต่ผมเห็นคนนี้เด่นมากเลยนะอุ้ยสาวสวย ว้าวสวัสดีครับน้องมีแฟนนะฮะประเด็นไปว่าตัวละครตัวนี้ <laughs> มีเมียแล้วนะครับ เอ้ย Hitman Agent 47ไหนมันทำอะไรตรงนี้ ใส่หน้ากาก Batman ด้วยนะครับ โอ้ถือว่าทำรายละเอียดดีมากครับผม สาวเสิร์ฟคนนี้ก็อุ้ยสาว
What if someone hears?
ทำอะไรกันครับ
No one's listening.
แหลมเลยครับผม
Okay.
ข้างนอกก็ผู้คนก็ดูสงบสุขดีนะฮะ คนเดินไปมาเจียวจ้าวเจียวจ้าว โอ้มีหน้ากากเพเดด้วย สวัสดีครับพี่รออะไรเนี่ย อุ้ยไอ ดูเหมือนจะมาต้อนรับวันเกิดเมียใช่ไหม มาเซอร์ไพรส์นะครับ ต้องเป็นไอ้คนนี้แน่นอนครับผมนี่พี่ นายสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบนะ
There's no smoking in here.
เออจุ้ย ผีหลอก no คุณหนอนออกจากปาก นี่เป็นแก๊สร้อนจาก Scarecrow แน่นอนครับผม ก็คือถ้าเกิดเรากลัวอะไรนะฮะมันจะ ปรากฏภาพที่เรากลัวออกมา อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแสดงว่าตำรวจในนี้กลัวผี เฮ้ยแม่งหันมาหาแล้วจังหวะนี้รอแล้วครับควัก9 มมมาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยยิงยิง Holy shit มันแย่งปืน มานี่มานี่ยิงพุ่งหลับไป โอ้ยชุลมุนวุ่นวายมากครับเอาแล้วสาวเสิร์ฟทำอะไรตรงนู้น headshot อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ แม่งรวบเราแล้วนะฮะ โอ้ no โอ้โหบวกบวก แล้วตับหลับไปตามระเบียบนะฮะ
People who one minute were quietly enjoying their meals suddenly became embroiled in a nightmarish and savage attack. Among the handful of survivors was a police officer.
This demonstration
นี่ เป็นพิษตัวอย่างใหม่ล่าสุดของ
used just 5 ounces of my latest toxin.
ฉัน ใช้เพียงแค่5 ออน
Tomorrow, this will seem like child's play.
ในวันพรุ่งนี้ มันจะเป็น วันที่ครื้นเครง
Gotham,
ชาวเมืองกอตแทม
this is your only warning.
นี่เป็นคำเตือน และเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เฮ้อเฮ้อเฮ้อ Scarecrow นะครับผม ช่วยด้วย เฮ้ยถอยไป เฮ้ยมึงอะมานี่ เอาละครับสันดานคนออก ความเห็นแก่ตัวมันต้องมา เอาละขั้นต่อไป อพยพคนนะโอ้โหคนเยอะ มาก
Scarecrow's threat worked.
คำขู่ของ Scarecrow มันได้ผล
Yesterday, there were 6.3 million people in Gotham City.
เมื่อวานนี้ยังมีชาวเมือง 6.3 ล้านคนในเมืองกอตแทมซิตี้
Today,
แต่ตอนนี้
not so many.
เหลืออยู่ไม่มาก หลบไปอ่ะโอ้ตำรวจถูกยิงฮะ
The only people left on the streets are the sorts that enjoy the chaos.
มีเพียงกลุ่มเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ นั่นก็คือพวกชอบความวุ่นวายบนท้องถนน
Gotham's finest.
ทูเฟสกับ
Scum.
เพนกวิน พวกกากเดน
Criminals.
อาชญากร
And worse.
แล้วแย่ไปกว่านั้น
Not enough good people left to stop them.
ไม่เหลือคน ดีพอที่จะหยุดพวกนี้เลย จะเป็นเมืองโจรไปแล้ว ถ้าเกิดบ้านเมืองเราไม่มีกฎหมายก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วผู้หญิงจะอยู่ยาก
It took just 24 hours for us to lose control of the city.
เพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้นเรา ขาดการติดต่อจากเมืองนี้
Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
แล้วค่ำคืนนี้จะมีเพียงคนเดียวที่สามารถช่วยเมืองก็อตแทมได้ มาแล้วครับผมโลโก้ เหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ Batman ก็คงนิ่งดูดายไม่ได้นะครับ ถึงเวลาปฏิบัติการแล้วนะฮะณจุดนี้ ชุดจากภาคที่แล้วเลยครับใน Arkham City ไหนดูซิเราต้องไปไหนกด ดูดิกดดูได้ไหมได้ครับผม อันนี้ก็จะมีข้อมูลของตัวละครนะ ใช่ครับผมอันนี้บรูซเวน Batman ก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ จิมกอร์ดอนอัลเฟรดอู้พ่อบ้านยังอยู่นะฮะ นี่คือสแกร์โคนะครับโจทย์หลักของเรา ตอนนี้สัญญาณ Bat Signal ขึ้นมาแล้วนะครับเราต้องไปที่สถานีตำรวจ GCPD น่าจะเป็นกอร์ดอนนะ บินไปเลยอะจิ้ว กด spacebar ค้างนะจะเป็นการทะยานปีกนะครับถ้าเกิดเราปล่อยปั๊บเนี่ยเราก็จะร่วง แบบนี้เลยครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง Batman เขาสามารถกระพือผ้าคลุมได้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกมาตายนะ กด F นะครับเป็นการใช้ตะขอ เป็นปืนสลิงนั่นเองฟีดถ้าเกิดกด spacebar ค้าง2ครั้งครับผมไม่ได้ค้างนะ2ครั้ง มันจะเป็นการ ส่งแรงให้เรานะครับในการทะยานฟ้า แบบนี้อะจู โคตรเจ๋งเลยครับ ไปที่สถานีตำรวจ GCPD เดี๋ยวส่งแรงก่อนปึ๊บ ไป มาแล้ว โอ้ โห
I'm just glad you made it out okay.
ดีใจ ที่คุณออกมาได้โอ้โห
Sorry, I've got to go.
ตัวทีนะพอต้องวางสาย แล้ว
Stay safe, Barbara.
รักษาตัวด้วยบาบาร่า
You still know how to make an entrance.
คุณรู้วิธีรับมือแล้วหรือยังแบทแมน
How's the evacuation going?
การอพยพเป็นไงบ้าง
Last bus crossed the city limits an hour ago.
รถบัสคัน สุดท้ายไปเมื่อ1 ชั่วโมงก่อน
I'm just glad my little girl got out when she did.
ผมดีใจที่ลูกสาวผมออกไปได้
Now the real work begins.
ตอนนี้เรามาเริ่มงานกันเถอะ
Any lead on Scarecrow?
มีเบาะแสของสแกร์โคบ้าง ไหม
We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown.
เราเจอกองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายไปแถวเมืองไชน่าทาวน์
It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip.
นี่คือทั้งหมด ที่เรามีนะ
With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city.
ผมเองก็เสีย กำลังพลไปมากจากการในการอพยพครั้งนี้
If you find it, tell your men not to engage.
ถ้าคุณเจอพวกมันแล้วเราก็บอกคนของ คุณว่าอย่าเข้าไปเดี๋ยวผมจะ
I'll deal with it.
จัดการมันเอง
Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham?
แล้วคุณคิดว่า ไอ้สแกร์โคเนี่ยมันจะระเบิดอาวุธ ชีวะ ใส่เมืองก็อต แทมหรือเปล่า
I won't let that happen, Jim.
ผมไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกจิม
In case you need to reach me,
ถ้าเกิดคุณ ต้องการติดต่อ
it's going to be a long night.
ผมใช้สิ่งนี้ มันจะเป็นค่ำคืนที่ยาวนาน ว้าว
All units, we've got a 1033
ทุกหน่วยโปรดทราบนี่คือ10333อะไรวะเนี่ย รถสายตรวจหายไป
Officer down.
Hey, Batman.
นี่แบทแมน
Every damn time.
แม่งหายแวบอีกแล้ว บทตามตูด แอบอยู่นี่ครับ โอ้โอราเคิล
Oracle, I need the location of Unit 247.
ผมต้องการทราบตำแหน่ง 247 เดี๋ยวแป๊บนึง
Already working on it. How's my dad doing?
พอฉันเป็นไงบ้าง
He's holding up.
โอ้เขาสบายดี
Somehow he always does. Okay, I'm sending through the squad car's location.
เอาละ เดี๋ยวจะส่งตำแหน่งไปให้นะ
Be careful.
ระวังตัวด้วยข้าง นอกไม่ค่อย
Not looking good out there.
ดีเท่าไหร่ โอเคเราต้องไปที่ นู่นนะครับผม Bat Signal ดูเหมือนว่าเราต้องไปช่วยตำรวจนะฮะ บินไป
No way is Batman working with Scarecrow. No way. Where'd you hear that?
โอเคถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างจะเป็นไงวะไปหารถเลยดิ่งลงไป แบบพระสุธา แม่เกาะรถไม่ทันนะครับ เฮ้ยแม่งยิงปืนแล้วโธ่ เดี๋ยวเราไปบวกกับอาชญากรเล่นดีกว่านะครับข้างล่างนี่เพียบเลย ได้เวลา smoke bomb เอาปลาไม่ได้นะครับ Rider Kick ไม่ใช่ Rider Kick ดิ Bat Kick เอา Batarang ไปและ Batman Kick เฮ้ยบล็อกเคาน์เตอร์ครับผม S S เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อก นี่ combo มาแล้วเฮ้ยหลบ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  Batarang อะชูอะชู อาชญากรเพียบเลยครับ นี่ซ้ำซ้ำยังเหลืออีกตัวไหมเหลือครับเดี๋ยวเจอ Batman kick หลับไป นี่ขนาดใส่เกราะนะเนี่ย อ๋อมันมาอีกเพิ่มว่ะเดี๋ยวเจอ Bat Claw นะครับ เดี๋ยวยังไงยังไงวิมานี่ บวกบวกยังไม่ตายนะครับต้องเจอ Batman kick หลับไป Batman เขาไม่ฆ่าใครนะฮะ แค่ทำให้น็อกก็พอเฮ้ยโอ้มันกลัว Batman นะครับวิ่งหนีไปเลยคุณดู โอเคเราไปตามภารกิจของเรากันต่อนะฮะ คือในการบวกกับการบล็อกนะครับเราก็กดคลิกเมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวา บินไปที่รถเลยเฮ้ย จ้าเอ๋ กระโดดแบบหล่อๆนะครับ ไหนดูซิจะมีใครมากล้าบวกกับ Batman อีกไหม
You're forgetting there's something they all got in common.
<laughs> ถ้าเกิด Batman มาเดินบนท้องถนนทำไงวะ
Something they all hate more than each other.
<laughs> มาดูว่าถ้าเกิด Batman เดินบนท้องถนนจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ยลบ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์หน่อยแล้วไอ้พวกนี้ ขับรถไม่เบรกหรอจ๊ะต้องเจอ Batman kick เฮ้ย Batarang เรียบร้อยครับผม ถ้าเกิดมันขึ้นสีแดงนะครับอย่างไอ้หมอนี่เนี่ย เราต้องกระโดดหลบในการกด spacebar 2ครั้งหรือไม่ก็ ปา Batarang ก็ได้นะครับ นี่ฮะ Batarang เฮ้ยแม่งมาว่ะ จะหนีไปไหนครับ ดูครับดูครับมันกลัว Batman เฮ้ยนั่นมัน Batman มา ใช่แล้ว Batman มาแล้วครับผม จะหนีไปไหน เฮ้ยนั่น Batman Batman kick เรียบร้อย เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย บอกครับผม มานี่จูบพื้นไป ซ้ำซ้ำ และ Batarang ปาดิครับเออนั่นแหละ Batarang แบบ infinity อยู่แล้ว โอเคป่ะเราไปช่วยตำรวจกันเราดีกว่า รู้สึกว่าจะนอกรอบไปแล้วไปช่วยตำรวจกันเรากันเลย โอ้อย่าขอร้อง ปล่อยผมไปเถอะ โอ้ยอาชญากรเพียบ ไม่มีใครมาช่วยแกหรอกชิบหายแล้วอุ้ยมันโบกตำรวจ ดูครับอาชญากรไล่ล่าตำรวจแล้วนะฮะณจุดนี้กลับตาลปัตรไปหมด ต้องเปิดตัวแบบเท่ๆนะครับเอา smoke bomb มา ปาไปแบบนี้และดิ่งลงไปแบบหล่อๆเฮ้ย อะจิ้ว นี่เคาน์เตอร์ครับผม จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ซ้ำๆนะฮะแล้วก็เฮ้ยโดดหลบนี่ ทำอะไรครับผมบอกและถีบ ซ้ำโอเค Batarang เอา Bat-Claw มา เฮ้ยหลบก่อน โอเคเรียบร้อยฮะโดนกระบองฟาดไป ได้ EXP มา510นะครับ
Batman, over here!
โอ้ Batman ช่วยผมด้วยโอ้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับให้ผม ช่วยเถอะ
You're safe.
Thanks, Batman.
ขอบคุณมาก
I thought they were gonna kill me.
ผมนึกว่าจะตายแล้วซะอีกเฮ้ยกระบะซิ่ง หลบได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาคือ Batman
The city's overrun.
เมืองเราถูก โจมตี
We don't stand a chance.
ให้ตายเถอะ
Stay here. I'll send someone to pick you up.
รออยู่นี่นะเดี๋ยวผม จะส่งคนมารับ
What are you doing?
แล้วคุณจะทำอะไร
Evening the odds.
เราจะได้สูสีกันหน่อยกด E เพื่ออะไรไม่รู้นะฮะเรา กดไปก่อน
We're done for, aren't we?
Batmobile โอ้โห กดแจ้ง จานเบรกแดงมาเลยครับ
Oracle,
ออริเคิล
I need to track that military vehicle.
ผมต้องการ ติดตามรถฐานคัน นั้น
A squad car has picked up the pursuit.
รถสายตรวจกำลัง ตามอยู่ค่ะ
I'm relaying its location now.
กำลังส่งพิกัดไปให้ ว้าวโคตรเจ๋ง มัน
Call off your men.
มาแล้วครับจังหวะนี้
Golf Oscar 5-6, this is Commissioner Gordon.
ตอนนี้มีรถสายตรวจกำลัง ตามรถคันนั้นอยู่นะฮะ
I'm calling off the pursuit. It's too dangerous.
โอ้ท่านครับผมว่าเราเอาอยู่เราจัดการมันได้ เอาหน้านะครับผม เฮ้ยพวกนี้มันมี RPG ด้วยไม่อยากจะเชื่อ
5-6, pull back now. That's an order.
เอาเป็นแล้ว
Let Batman deal with this.
56ไปแล้วครับผม กดล็อกเป้านะฮะเป็นการกดตัว control นะฮะ
Tim,
อ้าวจะไปไหนจะไป
please, Batman, you've got to stop them.
ไหน มีการสับขาหลอกซะด้วย
Don't worry, Jim. He's mine.
ไม่เป็นไรจริงเดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง มันแมน ล็อกเป้าแล้วยิงนะครับ ลบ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 โอ้โหโดนไปซะแล้วไม่เป็นไร รถแบทโมบิลผมอเนกประสงค์อยู่แล้วครับผมกด E เป็นการ ออกนะฮะ
That takes care of the vehicle. I need to interrogate the driver and find out what he knows.
ต้องมาสอบปากคำไอ้คนขับซะหน่อยแล้ว มานี่ ลุกขึ้นมา
Where's Scarecrow?
สแกโคมันอยู่ไหน
Go to hell!
เฮ้ยบล็อกก็ผมจะทำอะไร มีเล่นตัวซะด้วย ไปขโมยอะไรมา Batman
Where is he?
มันอยู่ไหน
I got nothing to say to you, Batman.
กูไม่รู้จะบอกหรอก Batman
Talk, or I'll crush every bone in your body.
พูด ถ้าไม่พูดแล้วก็กูจะหักแขน มึง
Okay, okay.
โอเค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 
He's working out of a penthouse in China.
มันอยู่ที่ชาลาทาว
I swear that's all I know.
กูสาบาน ได้ไม่ได้โกหก
If you're lying,
อย่ารู้ว่าโกหก
I'll break the other one.
นะกูจะมาหักแขนอีกข้างเฮ้ยอะไรนะอ้ว ดังกรวบ มันคืออะไรมันคือ กระบอกไวอาก้าหรือเปล่า ติดต่อแป๊บ
Oracle, check the chemical analysis I've just uploaded.
Oracle ตรวจสอบสาร เคมีนี่หน่อย
Sure.
โอเคได้
Is this what I think it is?
นี่คงจะเป็น
Scarecrow's new toxin.
สารพิษของสเกโคยังไงล่ะ
An uncontaminated sample.
You're not kidding.
โอเค
I'll prepare a full chemical breakdown on the Batcomputer.
เดี๋ยวเตรียม วิเคราะห์ในแบทคอมพิวเตอร์
What are you going to do?
แล้วคุณจะเอายังไงต่อล่ะ
Scarecrow's got a safe house nearby.
มันมี safe house ส แก โคแถวนี้
I'm going to pay him a visit.
ผมจะไปทักทาย
Let's hope this is the break we've been waiting for.
มันหน่อย โอเคจ้าที่รัก แขนหักสลบไปซะแล้วนะครับผม หักแขนดังกรวบ ตอนนี้เราต้องไปที่ safe house ของสแกโคนะฮะเพื่อไปทักทายมันหน่อย นู่นครับผม
This is the place. I should check the penthouse on the top floor.
โอเค โอ้ยจ้าเอ๋มีคนอยู่แถวนี้ด้วย Batman kick ต้องเจอ Batman hunt นะ โอ้โหโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันมีคนอุ้ยแดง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 ลบก่อนแบบ The Matrix Batarang ก่อนครับ จู้จู้จู้ Batarang ผมมีเยอะครับผมเอาไปให้เยอะ นี่และตามด้วย Batman kick เรียบร้อยครับ ไอ้พวกทหารชุดแดงพวกนี้มันต้องมี something นะครับ มันต้องมีที่มาว่ามันมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวนี่อะไร รู้สึกจะหมดแล้วเนาะมองสแกนก่อน มันมีคนอยู่ข้างในนี้ครับ มันคือ อะไร
Gotham belongs to the right people. No way
เดี๋ยวต้องขึ้นที่สูงครับผมมันเกิดอะไรขึ้น
Evacuate? Screw that. Scarecrow don't scare me.
เราขึ้นที่สูงก่อน อัชแวบไม่นึกเลยว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ถึงว่ามันมีไอ้พวกชุดแดงยืนรอต้อนรับเต็มไปหมด เดี๋ยวต้องเล่นไงไอ้ตัวถือปืนก่อนครับ มันจะเป็นอันตรายมากเดี๋ยวดูซิ อยู่นี่อยู่นี่ ได้เวลาบวก ไปไหนไปไหน Batman เราต้อง take down จากตรงนี้เลยฮะ มาแบบหล่อๆเฮ้ยกระทืบ แบทเทิลแรง บวก
Look who you should really review your security.
โอ้ยเคลื่อนไหวไป เร็วมากครับแบทแมน โอ้โห
Something tells me this wasn't part of the plan.
เตะธรรมดาไม่ ได้นะต้องม้วนตัว ไอวี่จางวู้ ไอวี่จาง
Well, that's made things a little more interesting.
โอ้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว
Sir,
ท่านครับ Batman มา
Were you expecting to find me, Batman?
โอ้ย อยากเจอเขามากเลยเหรอ Batman
I'm afraid I must disappoint you.
ฉันต้องการให้แกได้รู้ว่าความน่า กลัวมันเป็นยังไง
Take a look at the chamber. I want you to know the fear that is coming.
ไอ้สแกโคอุ้ยมันจับ ไอวี่เป็นตัวประกันน่ะ
Listen up, Bat Freak.
ฟังนะเว้ยค้างคาว
Walking out of here.
เราจะออกไป
Slow.
ถ้าเกิดมึงตุกติกแล้วก็ กูจะเป่าหัวอีนี่ให้กระจุยไปเลย
Charming.
โอ้เก่ง ว่าจะมี
But only
คนเดียวเท่านั้นนะที่จะออกจากคุกที่นี่ได้อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ no โอ้ โดนพิษไปครับ จูบกระจกเข้าไปเต็มๆหลับไปตามระเบียบ
Nothing like a little natural immunity.
ไอวี่จางอ่ะ สาวใส่กางเกงในถาวันนะครับ มาแล้ววู้ ว้าวบอกแล้วเธอใส่กางเกงในถาวัน
What are you doing here?
แล้วมาทำอะไรที่นี่เหรอ
Why did Scarecrow lock you up?
ทำไมส แกโคถึงขังเธอไว้เหรอโอ้
No hello.
ไม่ทักทายกันหน่อยเหรอ
Tell me.
บอกผมมาโอ้
And what if I don't want to?
แล้วถ้าเขาไม่บอกล่ะ
Then I burn every plant in Gotham.
ผมก็จะเผาต้นไม้ทุก ต้นในเมืองก็อตแทม อุ้ยขู่แรงมากครับ Batman
It started with a meeting.
มันเริ่มจากการรวมตัว
What meeting?
รวมตัวอะไร
Everyone was there. Penguin, Two-Face, Riddler,
เควน กวิน ทูเฟส ดิกเลอร์และ
even poor Harley.
ฮาเล่ ส
Scarecrow said he had a plan.
แกโคมีแผนว่า
That together we could take you out,
ถ้าเกิดเรา ร่วมมือกัน
and Gotham would be ours.
เราจะกำจัด Batman ได้และก็แทมก็จะเป็นของ เรา
Over my dead body.
จัดการผมให้ได้ก่อน เถอะ
I believe that was the idea.
ฉันก็บอกไปแบบนั้นแหละ
I told him that I wasn't interested in his pathetic human games.
ฉันไม่สนใจพวกเกมบ้าบอแบบ นี้หรอก
And when I came to,
และพอฉันไปถึง
I was locked up in that room.
พวกมันก็จับขังฉันเลย
It's such a shame that his vile toxin has no effect on me.
แต่ปรากฏว่าพิษของ สแกโคเนี่ยมันทำอะไรฉันไม่ได้
Nature always wins.
เพราะว่า ธรรมชาติชนะเสมอ อ้าวเฮ้ยโดนรวบ ไปซะแล้ว Batman
Will he ever learn?
เขาจะเรียนรู้ไหมนะ ร้ายจริงๆครับแม่สาวคนนี้ หุ่นโคตรแจ่ม หุ่นยังอยู่นะครับ Batman
You're coming with me.
เธอต้องมากับผมฮะโอ้โห
You only had to ask.
นายก็แค่บอก รวบแขนไปเลยครับ
What's wrong?
เกิดอะไรขึ้น งานเข้าอีกแล้วโอ้รถถังไร้แท้ง และรถแฮมวี่
Go, go, go!
ไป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 
Got the target, sir. He's cornered.
เราจับมันได้แล้วครับผม
Don't move!
อย่าขยับนะเว้ย แน่ใจเลย Batman
Confirmed, it's Batman.
นี่แหละ Batman ให้ตายเถอะอุ้ยเอาเฟสมาทางครับรถถังพวกนี้มันไล่คนขับ
Good.
โอ้ดีดีดี
I thought this would be tough. All it took was one tank.
เราต้องกด ตัวนี้นะครับตัวลบ เรียกแบทโมบิลวู้ มาไวมาก
60 millimeter cannon operational.
ปืน60 cannon ทำงาน เจโดยิงทีไม่เหลือซาก
Riot suppressor engaged.
ระบบปราบจราจรทำงาน เรียบร้อยครับกระสุนยาง งบหาย ทำลายนี่ทิ้ง
Batman,
ด้วย
I've spotted 6 more unmanned tanks moving through Chinatown.
Batman ฉันตรวจ พบรถถังอีก6 คันมาที่ไชน่าทาวน์
Be there any second.
ระวังตัวด้วยนี่ Batman รออยู่ในนี้นะฮะ กับไอวี่ อันนี้เราต้องทำไงเนี่ยกดคลิกขวาเป็น Battle Mode นะครับ กด A W S เป็นการเคลื่อนไหวนะฮะโอเคอุ๊ยไม่มาแล้วนะฮะอู้หู เราสามารถปืนกลยิงนำร่องได้นะครับ โอเค จุดอ่อนของพวกมันอยู่ที่ ป้อมปืนนะครับมันก็จะระเบิดแบบนี้นี่เอง โอเคง่ายๆครับอีซี่อุ๊ยหลบ ยังเหลืออีกหนึ่งคัน เดี๋ยวต้องไป up skill หน่อยครับ ที่แบบว่าขับรถพุ่งชนได้อย่างนี้มันจะมันมาก จอดรถครับผม
We need to leave.
The master of understatement as ever.
เอาละขึ้น ไป
Oracle, I need to know where those tanks are coming from.
โอริเคิลผม อยากรู้ว่าไอ้พวกรถถังนี้มา จากไหน
I'm tracking several transport helicopters moving into the city.
เจ้ากำลังแกะรอยอยู่
There are more on the way.
แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะติดต่อไปนะ
Activate the Batmobile weapon diagnostics.
ระบบโปรแกรมของอาวุธ ของแบทโมบิล
It's time to go to war.
เราจะเริ่มสงครามกันแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะเอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับถ้าเกิดกระแสมาดีนะครับเดี๋ยวผมทำต่อ โอเคถ้าเกิดมีแปลผิดแปลถูกตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ก็บางอย่างผมก็ไม่รู้ผมก็ไปแปล Google มานะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีบ๊ายบายครับผม